เห็นบ่
อ๋อเห็นอ๋อเห็น อ๋อเห็น เอาบ่ได้เห็นเลย โอ้มี คนมาเลย
คนมาบ่ ผู้ใด
เลาะปลาอยู่
ลุง ไผ ไผหัวล้านนกต้อย
ปลาสะปลาทู
โอ้ฟังเสียง หมอลำกำลังห่าว
เล่นของเว้นเนี่ย
โซกไปพุ่นแล้วโซก
คานเบิ้งหวังคืน
ข้าดูแล
อ๋อจังว่าเลย
เศร้าม่วนเลยจักมันเป็นจังได เนาะ
อยากไปไกล
เป็นคือกันบ่
หมดยุคหมดวัย
เออ
เห็น <laughs> ก็ไม่ได้
ท่านบ่เมาบ่ไป เมาอาจจะไปอยู่
เมาก็ไป นี่ไง มัน
ดูดีบ่
อยากอายไม่รู้
ยังอายเจ้าของ
เออ
มันเฒ่าเด้ โอ้
นั่นน่ะ ตำป่า
โอ้ยมันเผ็ดโพดอยู่ เผ็ดมันบ่แซ่บตำบักหุ่งน่ะ คลุกคลิกคลุกคลิก ซ้อนบ่มีนะบ่ได้เอาซ้อนนอนอยู่บ่รถไถต้องมีซ้อนนะ
แล้วเลย ไม่ได้มีข้าวมีแต่ขนมปังกับอะไร นม
นมปังกับนม ผักกับก็ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยนี่ไม่เตรียมให้เลยผงชูรสก็ไม่ให้เอามาเลย ชิมปลาแดกก่อนนะ เค็ม
อื้อหือ
ไม่มีอะไรคนเลยเนี่ย
<laughs> ชอบ
เอาอะไรคน
<laughs>
เมียเอ้ยเมีย
นี่กล่องโฟมนี่นะ
เราจะเทใส่กล่องโฟมไง
โอ้เดี๋ยว
มะเขือเทศเอามา คราวที่แล้วเขือเทศไม่มี ผงชูรสก็ไม่มี เอาล้างให้หน่อย โอ้โหโอ้โห
เย็นป่ะ
ใส่ให้หมด ซื้อมาแล้วต้องใส่ให้หมด ไม่งั้นไม่ซื้อ นาวเสาเลือกไป มีอะไรก็ใส่ให้หมด 4 ลูก 20ล้างหน่อยล้างหน่อย เราอยู่ป่าเราก็อนามัยนะ เห็นหมดไหม
ใส่หมดเลย
เม็ดเยอะ ใส่ยัง ดำบ่ ยังหน่อย โอเค เตรียมรับประทาน ชิม
เอาเลยมือเลอะ ไม่ล้างมือ
ล้างหน่อยแม่ เปรี้ยว ใส่มะนาวเยอะเกินไป เปรี้ยว แดกใส่ เสาเปรี้ยวแน่นอนบัดนี้ ไปทั้งเค็มผลบัด โอเค เรียบร้อย อร่อยแล้ว ปลามาเลย สมกับอยู่ปลาอีหลีซ่อนกับบ่มี สะคนเอาโคตรเอา มาบัดนี้เฮากิน